ถ่ายคลิปไปวะ
อ่า เจ้าวิทย์รุ่นวิทย์ได้ไปออกสามหกข่อยเมาเลยสามขั้น
โอเค
อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับมือแล้วจับมือแล้ว
มาถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
ถ้าออกสามหกหกสามนะ
วันนี้ใช่ไหมวันที่สิบหกนี่หว่า
ใช่
โอเค
เมาให้เลยสามคันโอเค สามหกสามนะ
จับมือแล้วจับมือแล้วจับมือแล้ว
ขอให้ออก
จับไปแล้ว
เพราะว่า
เอารางวัลที่หนึ่งเลยไปเลยงั้น
แล้วถ้าออกหนึ่งสามหนึ่งแปด
สามเฉพาะหกสามสามหกเท่านั้น
โอเคสามหกสาม
เจ้าเจ้า
สามคันรถตู้สามคัน
เออ
พอกันชัยถ้าถูกที่หนึ่งอ่ะ
ตึกที่หนึ่งซื้อรถตู้ให้เลยคัน ซื้อให้เฉพาะมาบ้านลูกสาวเลย
เป็นทีมงานเลยมีงานอย่างกับมา
อ่า
เออจัดกิจกรรม
แมน
เออโอเค
สามหกข้างบนหรือข้างล่าง
บนล่างได้
บนล่างได้หมด โอเค
ถ้าออกสามหกเลยดีใจโลด
สามขั้นเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
เราต้องจุดธูปกันเยอะๆนะผม
แล้วต้องแล้วต้องโอนเข้าบัญชีเขาน่ะสามหมื่นแล้วไว้ไว้แล้ว
อุ้งอิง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 เพียง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกดีไปจากน้อง
โอ้ยกันออกกัน
เจ้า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 ท้าวันนั้นบอกว่าเพลงไม่ถึงใช่ไหม
เออ
มันยังถึง
เออ
มาแล้ว
พอลูกสาวนางนี่พ่อกันถึงแล้ววันที่หนึ่งลูกขอสามสิบหกล้านอ่า
หลุดปาก
เออตรงกับรถผมพอดี แล้วก็สามหกยังไม่ออกออกแต่หกศูนย์กับสามศูนย์สามหกยังไม่ออก
เออสามหกก็ให้ออก
อ่าเมื่อคืนนี่ถอยรถไปชนรถโตจีนบุ๊บบักลาย
โอ้ย
เสียไปเสียไปเคาะอยู่ แต่ว่าสีมันเป็นยังบุ๊บลงอยู่
มันดูดได้
มันดูดอะไร
มันเขามีตัวดึงว่า
เราดูในคลิป